สวัสดีครับผมการวิเคราะห์การชดเชยครับบริการทางการแพทย์แล้วก็การตรวจสอบการเคลมนะครับผมการชดเชยก็จะมีผ่านทาง e-claim เว็บออนไลน์แล้วก็ สี่สิบสาม แฟ้มนะครับก็จะมีวิเคราะห์ ไอ พี Simulate นะครับที่ผ่านเว็บออนไลน์แล้วก็ สี่สิบสาม แฟ้ม ในที่นี้ก็จะให้ดูกรณีที่วิเคราะห์ของ ดี เอ็ม ที บี คือวัณโรคนะครับ ก็ดูว่าได้เงินเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปีสุดท้ายปี หกหก นะครับได้เท่าไหร่ที่ไม่ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไป detail ในรายการย่อยว่า ได้รับชดเชยบริการอะไรบ้างนะครับ แล้วที่ไม่ได้รับชดเชยสาเหตุจากอะไรนะครับ เพื่อที่จะวางแผนแก้ไขหรือว่าแจ้ง manager ต่อไปได้นะครับ แล้วก็จะมีรายงานในรูปแบบของตารางนะครับ ที่จะส่งออก Excel ได้นะครับ เป็นทำรายงานส่งผู้เกี่ยวข้องส่งผู้บริหารได้นะครับ จะมีทะเบียนรายชื่อนะครับ ผู้ที่ชดเชยผู้ไม่ชดเชยด้วยนะครับ อีกรายงานนะครับเป็นรายงานวิเคราะห์ statement นะครับที่เคลมผ่าน e-claim นะครับก็นำ statement มาก็เปิดจากโปรแกรมนะครับ ก็จะดูว่าภาพรวมแล้วได้รับชดเชยเท่าไหร่นะครับชดเชยกองทุนย่อยอะไรบ้างนะครับ ก็ detail ลงไปในรายละเอียดของกองทุนย่อยนะครับ ว่ากองทุนนี้กองทุนนี้กองทุนนี้นะครับ ได้รับเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้หน้าสรุปรายงานนะครับ ก็จะแยกรายงานเป็นรายเดือนนะครับ รายงวดนะครับ หรือว่าราย โอ พี ไอ พี ถ้าหากทำรายปีก็รายปี detail พวก เอ อี เอ อี ดัก High Cost High Cost ดัก ดี เอ็ม ไอ เอส ดี เอ็ม เอส ดักนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆได้ดูทุกรายการได้นะครับ มีทะเบียนรายชื่อให้พร้อมนะครับ แล้วก็กรณีที่จะดูรายโปรเจกต์นะครับ ก็สามารถที่จะเลือก project code แล้วก็ดูรายงานได้นะครับ อย่างเช่น อี อาร์ คุณภาพนะครับ ออกรายงานตรงที่รายงาน โอ พี ก็จะไปดูว่าผลงาน อี อาร์ คุณภาพเท่าไหร่ ผลงาน Walk in อยู่ที่ เอฟ เอส มีผลงานเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ สามารถที่จะคลิกแล้วก็ดูรายงานได้เลยนะครับ จับภาพส่งผู้บริหารได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะต้องตรวจสอบว่า ผู้ป่วยบริการมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รายงานชดเชยเท่าไหร่ก็คือตรวจสอบการเคลม อันนี้เป็นของ โอ พี นะครับก็เอาข้อมูลบริการมาแล้วก็มาชนกับข้อมูลการชดเชยนะครับ จับคู่ถ้าหากบอกว่าเป็นสิทธิ์ต่างจังหวัดนะครับ จะต้องมีชดเชยนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ครับผมสวัสดีครับ